แทนแทนแทนถอดออกมาแล้วครับผม ครับ นี่ นี่โมเล่โมเล่คือตัวเดิมครับผมเนี่ย ดูนะสังเกตนี่ครับ นี่ครับ มันฟรีได้แล้วครับเพราะว่ายางที่เขารอไว้กับมะเล่ในกับมะเล่นอกเนี่ยหลุดหลุดออกจากกันแล้วครับ ตอนนี้หลุดออกจากกันแล้ว ถ้าเป็นถ้าเป็นยาง ลูกค้ามีเวลาหน่อยก็อาจจะไปพอกไปเข้มได้นะครับแต่ว่า เจ้าของรถอยากได้ของใหม่ครับผม ถ้าไปทำก็ประหยัดนิดหน่อย ของของใหม่ก็ ราคาไม่เท่าไรไม่เท่าไหร่แล้วครับ ของใหม่ก็ไม่กี่พันบาทพันกว่าบาทนี่ละ ครับนี่คือของใหม่ครับผม ยางที่เคลือบมายังแน่นของใหม่ อันนี้ใช้มาน่าจะหลายปีแล้วครับ มันมันมันออกจากกันแล้วเลยทำให้พวกแอร์ไม่แอร์ไม่เย็น เบรกไม่อยู่ พวงมาลัยหนัก ไฟก็จะโชว์เป็นบางครั้งปั๊บปั๊บ นะครับ นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวเก่าครับ อ่ะต่อไปเป็นการไปใส่ได้ครับผม อ้าว ไหนล่ะ โอ้ยลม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  โอเคน้ำเติมแล้วสายพานได้ชาร์จสายพานแอร์ เรียบร้อยเอายางเรียบร้อย อ่ะสตาร์ทดู โอเคครับลมแรงมากเลย